น่าจะอึกันหมดไส้หมดพุงเลยนะครับ ส่วนก้อนทองเนี่ยที่เป็นหญ้าๆเนี่ยครับของก้อนทองทั้งหมดเลยนะครับ กระดองในย่นเยอะเลยนะ กลับมากินซะงั้นเมื่อกี้ไม่กินยังไงนี่ ยังไงนี่ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาอยู่กับต่อกับก้อนเงินก้อนทองนะครับ แล้วก็ช่องของเรานะครับ Chon Garden Nature นะครับผม อันนี้เป็นน้ำที่2แล้วนะครับ ที่แช่นะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับผม ดูซิว่าน้ำที่2นี่ก็เต็มไปด้วยหญ้านะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นหญ้าที่กินเข้าไปเมื่อวานนี้นะครับ ก็เลย ยังไม่จับตัวเป็นก้อนนะ ยังเป็นใบๆอยู่เลยนะครับ น่าจะอึกันหมดไส้หมดพุงเลยนะครับ ก้อนเงินนี่แช่น้ำยังชิวอยู่เลยเห็นไหม ก็ยังมีอึออกมาบ้างนะครับ เห็นไหม ส่วนก้อนทองเนี่ยที่เป็นหญ้าๆเนี่ยครับ ของก้อนทองทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะนำน้องขึ้นจากน้ำแล้วนะครับ เพราะว่าดูก้อนทองเนี่ย จะไม่ไหวแล้วนะครับ กับการแช่น้ำ ตะเกียกตะกายแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา มาดู กันข้างนอกดีกว่าเนาะ ว่าเดี๋ยวจะพาเขาเดินเล่นนะครับ ปล่อยเขาเดินเล่น รับแดดสักครู่นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผม จะเตรียมน้องก่อนนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็เช็ดเนื้อเช็ดตัวกันที่เรียบร้อยนะ ปล่อยเขาเดินเล่นนะครับ รับแดดสักครู่นะครับผม ก็เตรียมอาหารไว้นะครับ เผื่อจะหิวนะ จะได้ไม่เดินมั่วตัวนะครับ ก็เลยเตรียมไว้ ส่วนผมเนี่ยนั่งอยู่ในร่มนะครับผม ออกไป เผชิญแดดอย่างเขาไม่ไหวนะ หน้าไหม้พอดีนะครับ ยิ่งดำๆอยู่แล้วครับ โดนแดดเข้าไปนี่จะดำหนักเลยนะครับ เอาหนวดทางโน้นหนุน ไม่กินครับก้อนเงิน กินไหม กินไหม กินครับ ก้อนทองนี่ไม่สนนะครับ หิว อึหมดไส้แล้วก็ต้องกินให้เต็มที่นะ อึก้อนสุดท้ายของก้อนทองเนี่ยไม่เป็นก้อนแล้วนะครับ เป็นหญ้าเป็นใบๆเลยนะครับ มันอาจจะแบบหมดเลยนะ ท้องโล่งนะครับ ส่วนก้อนเงินนี่ก็ น่าจะหมดเหมือนกันนะครับ ไปแล้วนะครับ ก้อนทองของเราเดินเล่น ปล่อยเขาเดินเล่นนะครับ มีร่มนะครับผม ไม่ได้ให้ดูแดด 100% นะ มีร่มบ้างนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นกระดองของ ก้อนเงินนะ ก็จะเห็นแบบมีเนี่ยขุยๆลอกๆนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ตัวเล็กนะครับ ดูไม่สูงนะ ออกจะแบนๆด้วย ก้อนเงินของเรา ปล่อยเขาเดินเล่นก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยนำเขาเข้าตู้เนาะ ส่วนก้อนทองเนี่ย อันนี้นะครับ ดูเป็นขุยนะครับ เห็นไหม นี่นะครับ เป็นขุยๆเนี่ยขาวๆนี่คือ กระดองเริ่ม ลอกนะครับ กระดองลอกนะ เป็นเพราะกำลังโตนะครับ โห ได้แบบเดินเหยียบ มือทีนี้เจ็บเลยนะครับ ก้อนทองกำลังหิวนะครับ กำลังหิว มืดๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ่ายย้อนแสงเนาะ มืดๆนิดนึงครับ ตากแดดถ่ายไม่ไหวครับ ร้อนมาก แดดร้อนจริงๆนะครับ ก้อนทองสนใจกับการเดินเล่นมากกว่าครับ เดี๋ยวพอพาเข้าตู้ก็จะอินอยู่กับการเดินเล่นนะ แล้วก็จะไม่อยากเข้าตู้นะครับ มาดูก้อนทองกินกันดีกว่านะ พอถ่ายปุ๊บเดินหนีเลยนะ เดี๋ยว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  ก้อนทองของเรานะครับ มองอะไรลูก ตรงนู้นมีอะไรลูก มันมีอะไรที่ไหนนะ มีแต่ไม้กวาด แล้วไม่กินล่ะครับ หิวแต่ไม่กินนะ ต้องแต่จะกินอึกันอย่างเดียวเนี่ย เหยียบเล่นกันอีกแล้ว เดี๋ยวค่อยเก็บเนาะ ก็ปล่อยเขา รับแดดนะครับ เห็นไหม ความฟินในการรับแดดนะ จะนิ่งๆนิดนึงนะครับ แต่พอได้รับแดดเต็มที่เนี่ยก็จะ เดินมั่วแล้วทีเนี้ย ดีดนะครับ พลังงานเหลือล้นนะครับ จากการได้รับแดดนะ ไปแล้วครับ ก้อนเงินของเรา มันเป็นถังน้ำนะเมื่อกี้นี้ ที่แช่เขาไว้ ส่วนก้อนทองนี่ครับ อยู่ตรงมือเรานะครับ อยู่ตรงกล้องเลยนะครับ จะกัดมือเราอยู่เนี่ย ดมนิ้วดมกล้องอยู่ครับ ก็คอยจับตัวดูครับว่าถ้าอุ่นๆก็ยังแช่ได้นะครับ ปล่อยแดดได้ครับผม แต่ถ้าเริ่มร้อนนะครับ ก็ พาเข้าตู้ดีกว่านะครับ แต่เราอะร้อนแล้วครับตอนนี้ ไม่ร้อนกันหรือไงเนี่ย ไม่เดินเข้าร่มกันเนี่ย เดินอยู่ตั้งตรงแดด เนี่ยพูดถึงก้อน เงินก็เข้าร่มแล้วครับ เดินมาหาเรา โอ้ย ชิวๆครับ ปล่อยตากแดดเข้าร่มบ้างนะครับ ชิวๆ ก้อนทองอยู่ตรงนู้น สนใจ กับไม้กวาดเหลือเกินนะครับ สนใจไม้กวาด ภาพสั่นๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าไม่ได้ใช้ไม้กันสั่นเนาะ ไม่มีไม้กันสั่นนะครับ ก็เลยใช้มือนะครับ ถือธรรมดานะครับ น้องก้อนเงินของเรา กระดองในย่นเยอะเลยนะ ตอนเล็กๆเนี่ยไม่ย่นเลยนะครับ กระดองสวยเชียว โตเริ่มโตเนี่ยทำไม ดองย่นนะครับ มี แถบขาว มีแถบอะไรขึ้นเต็มไปหมดเลย ก็โอเคครับ เดี๋ยวผมพาเขาเข้าตู้ดีกว่าเนาะ รู้สึกว่าจะเดินกันมั่วแล้ว เผื่อเขาจะได้กินหญ้านะครับ มีหญ้าแห้งอยู่ในตู้ด้วยเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อในตู้เนาะครับผม ก็กลับเข้ามาในตู้แล้วนะครับผม รู้สึกว่า กำลังเดินเล่นนะครับ พลังงานเหลือล้นนะครับ ได้รับแดดเต็มที่นะครับ อ้าว กลับมากินซะงั้น เมื่อกี้ไม่กิน ยังไงนี่ ยังไงนี่ ไอ้ทอง แต่เดี๋ยวก็นอนนะครับ เขาก็จะหาที่นอนแล้ว เดินเล่นเดินอะไรกันแป๊บนึงแล้วก็จะนอนนะครับ นอนกลางวันนะ นอนกลางวันเยอะ ครับนี่ครับเดินครับ ส่วนพื้นนี่ก็ปูหญ้าแห้งไว้นะ อย่าเรียกว่าปูเลยคือเอาให้เขากินนะครับแล้วมันเหลือนะ ก็เป็นประโยชน์ได้นะครับให้เขาได้ เดินเหยียบนะครับ แล้วก็เก็บกินบ้างนะครับ พื้นกระจกของเราก็จะไม่ร้อนเกินด้วยเนาะเพราะเราเปิดไฟไว้ทั้งวันนะ เมื่อกี้เนี่ยก้อนเงินเข้าไปในบ้านก้อนทองนะไม่ใช่ที่นอนเขาก็เลยออกมานะ กลับเข้าบ้านตัวเองไปแล้ว ตอนนี้ก้อนทองครับอยู่หน้าบ้านก้อนเงิน เอ๊ะบ้านเราอยู่ไหนนะ ใช่หลังนี้ปะนออ๋อใช่จริงๆด้วย บ้านเรามันต้องมี อาหารอยู่หน้าบ้านนะครับ ไปแล้วไปนอนแล้วครับ นี่บ้านเราหลังนี้ นะครับก้อนเงินก็ออกมานะ ส่วนก้อนทองก็เข้าไป สลับกันเดินเข้าเดินออกนะครับ โน่นเห็นแต่ดากเหมือนเดิมนะครับ โอ้ดาก ถ้าทิ้งตัวลงปุ๊บก็คือนอนนะครับ ทางขานี่คืออะไร ทางขานี่คือยังไงกลับตัวหรือว่าจะนอน โอ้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 บ้านมันแคบนะครับบ้านมันแคบ โอ้เข้ายากออกยากนะครับเข้ายากออกยากนะครับผม โอ้โอ้บ้านสั่นทั้งหลังนะครับ โอ้หมุนยากเหลือเกิน ทิ้งตัวแล้วครับ ชิวๆมามองพ่อแล้วก็นอนชิวๆนะครับ ขาเลอะอีกแล้วนะ เลอะจากการเหยียบอาหารของเขานะ โน่นครับก้อนเงินก็เข้าไปกลับตัวเหมือนกันนะครับ เห็นว่าบ้านเขาเยื่อนเลยนะ อ๋อยังไงนะโอ้มันกลับตัวยากพ่อ บ้านมันแคบผมตัวใหญ่ขึ้น กำลังหาที่นอนเหมาะๆอยู่ไม่รู้จะนอนยังไงก้อนทองได้ที่เหมาะแล้วนะครับ ก้อนทองได้ที่เหมาะแล้วส่วนก้อนเงินนี่ยังไม่ลงตัวนะ โอ้ดูดูโอ้ดูดูโอ้โหลื่นลื่นลื่น แล้วก็ออกมาอีกนะครับเดินเข้าเดินออกอย่างนี้สักพักนึงนะครับ ก็โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเป็นกำลังใจให้กับ น้องก้อนเงินก้อนทองนะครับดูกันไปยาวๆนะครับว่าเขาจะเติบโตกันไป ในลักษณะไหนนะครับจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะครับ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันนะครับในช่องของเรา Chon Garden Nature นะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย